สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 11 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 2 กับ 4 5 กับ 7 ที่จริง 2 กับ 5 4 กับ 7 เด้อแต่เราจับ 2 กับ 4 ให้เนาะ 20 22 24 25 27 29 ถ้า 5 ก็ 50 51 52 53 54 57 เด้อ 59 40 41 42 47 49 ดู 47 มา 2 ตัวเลยมันจะออก 47 แล้ววะนี่ 47 แล้วก็ 49 เนาะ 472 725 044 240 142 นะ ถ้าจับทางเลขคี่ก็ 571 573 579 ถ้าเลขคู่ก็ 240 244 246 248 นะคะ 251 471 470 472 เนาะ หรือจะจับหันเอาใหม่ 4 ตัวนี่แหละนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษ 4 กับ 7 6 กับ 9 เราจับ 6 กับ 9 ให้เด้อ 60 62 63 67 69 90 91 93 94 96 97 นะคะ 496 960 471 796 เนาะ 769 จับคู่ก็ 4774 4664 6996 นะ ต่อไปเยอรมนี 3 กับ 5 7 กับ 9 30 31 35 37 39 อันนี้มีเบิ้ล 33 เด้อ 50 51 53 55 57 59 นะคะ 793 935 713 135 193 เนาะ หรือจะจับคู่ก็ได้ 35 53 37 73 75 57 95 5 59 ไม่งั้นก็เอา 1 มาใส่เนาะ จะใส่หน้าใส่ท้ายก็ได้เด้อ เลขคี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ 7 นี่มา 3 แนวทางเด้อที่เราติ๊กไว้ให้ 7 5 9 3 แนวทางเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ